สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการลงใบแจ้งหนี้ใบกำกับภาษีในหมวดขายนะคะ กดเข้าไปในใบแจ้งหนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเครื่องหมายบวกค่ะ เพื่อสร้างเอกสารนะคะ หลังจากนั้นเราก็ดูวันที่ค่ะว่าเรามีแวตหรือไม่มีแวตนะคะ หลังจากนั้นก็ดูใบ sales order เลยค่ะว่าเรามีไหม ถ้าเรามีก็กดเลือกมาได้เลย ใบเสนอราคาด้วย ถ้าเกิดมีก็กดเลือกขึ้นมาได้เลยค่ะ ก็อันนี้จะมีใบเสนอราคาจากรอบที่แล้วที่ทำไว้นะคะ ก็กดติ๊กขึ้นมาค่ะ ทีนี้ ก็จะเข้ามาเรียบร้อยนะคะ ข้อมูลจะเข้ามาเรียบร้อย แล้วก็จะดูว่าเราจะให้ส่วนลดเขาไหม เราจะให้เครดิตเขาหรือเปล่า อันนี้เราให้เครดิตเขานะคะ 30 วันค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วสามารถกดเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ใบแจ้งหนี้มาแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่จะเป็นการสร้างใบแจ้งหนี้ของตัวสินค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ